สวัสดีครับ Eazy Street Food ครับ ถ่าย ตลาดถนนคนเดินวัฒนธรรม ตลาดต้องชมให้รับชมครับนี่ ด้านหน้านะครับ เจอนมเปรี้ยวก่อนครับ
เอาไอ้นี่ละกันสตรอเบอรี่
ตรงข้ามเป็นวัดครับวัดประตูต้นผึ้งครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:55ไส้กรอกอีสานครับนี่ มีสองเตาครับนี่ด้านในเตาครับ ต้องต่อคิวครับมีใบคิวด้วยนะ ขายดีมากครับร้านนี้ ปิ้งแทบไม่ทันครับ แต่ก่อนมีเตาเดียวครับมีเพิ่มแล้วครับ <laughs> ครับผม โอ้ เดี๋ยวพาเดินไปข้างในครับ เราชมไปเรื่อยๆ
ขายจะหมดแล้วนก
นกครับทำจากกะลามะพร้าว นี่ครับ คือผักสวนครัว 10 บาท 20 บาท <laughs> กับข้าวพื้นเมืองครับนี่มีแคบหมูด้วย
3 บาท
หมูพวงหก แกงเผ็ด
ตำมะโนนเจ้า
จามตำมะโนน
ตำมะโนนแนวถั่วเน่าเจ้า
ครับผม
เอาข้าวเหนียวถุง
แนวถั่วเน่า
10 บาทนะเจ้า เป็นเนี้ยเราจะจับว่าเป็นเนี้ย
ไก่แดงปิ้ง10 บาท กิมจูโลละ50เอาเลยครับนี่ ไก่ใต้น้ำ ยู โอ้ร้านนี้ร้านยำครับ ร้านยำ ไม้ละ5 บาท 5 ไม้ยำฟรี นี่ครับ
ไม้ยำให้ฟรีครับ นี่ครับของฝากจากลำปางครับ
ไส้อั่วครับ
ไส้อั่วแม่คำพันธ์ อาหารถิ่นรสไทยแท้ครับ
ครับ
อาหารถิ่นรสไทยแท้ระดับภูมิภาคของจังหวัดลำปางครับ
อันนี้ถุงละกี่บาท อันนี้ถุงละกี่บาท
อันนี้ถุงหนึ่งครึ่งกิโลครับ150ครับ
โอเคครับ
นี่ราคาเดิมอยู่นะครับ
ครับผม
ราคาเก่าอยู่
ขอบคุณครับ
มีเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะครับ
ครับ
อันนี้เผ็ดอะไร
มีเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
มือสั่นคนเท่าเรามือสั่น
ครับผม
หรือชอบเผ็ดปานกลางกันไหน
โอ้80 บาทตัวใหญ่มาก โอ้ ผัดไทย แมลงทอด
ก็กลัวกะ
จบ นี่แกงถุงครับ แกงถุง น้ำพริก ปลาทู โอ้ แกงใต้ครับนี่
กะหรี่นะคุณพี่ กะหรี่นะคุณพี่ พูดถึงเพราะ ทางกูใบเลยคุณพี่ ไหม
แกงใต้ครับนี่ ขอบคุณครับ วันนี้ร้านปลาหมึกไม่มานะครับ
ปลาหมึกไม่มา
โอ้พลาดเลย โอ้ส้มตำ ตำแสนอร่อย ขายดีมากครับร้านนี้ครับนี่
ได้นะ
วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็คนก็ ค่อนข้างเยอะครับมีขนม ซาลาเปาทอด ที่เราไปซื้อกองต้าครับนี่ร้านนี้ครับ โอ้แกงถุง โอ้ กระบวย ใหญ่มากอันนี้กี่บาทครับ
120จ้า
120 บาท
ที่เกาหลัง25 บาทไม้นวดนุ่น90 บาท
ครับผม ได้ข้าวถุงครับนี่ แกงหอยก็มี ก๋วยจั๊บโบราณแน่ ขาหมูครับ มาล่ะ กล้วยปิ้งโอ้ว้าว น้ำอ้อยคั้นสด คั้นสดๆครับเนี่ย โอ้ฝั่งนี้ขายแล้วครับ สินค้าราคาถูกๆสินค้าโรงงานครับ
ตัวแขวน
เป็นสินค้าขายครับ
ตัวแขวนนะ 20 บาท
ว่าจะปิดกิจการแล้วนะครับเอามาเซลล์ครับ
อันเนี้ย
เซลล์แบบปิดกิจการนะครับแข่งขันทุนจีนบ่ไหวครับ
หาป้ายบ่เจอแต่นี่ 100 อันนั้น 200ครับแต่อันอื่นนี่ซาบาท
เซลล์แบบปิดกิจการ
นี่มันคืออย่าง ถ้าอันนี้สิวอันใหญ่จะขายถูกซาบาท พอดีถ้าเป็นผ้าตัวนี้นะ อันนี้มันคืออย่างนั้นเลย 10 บาท ก็
อันนี้ของไผ่นี่ครับ
เขามาดึงผมจะเปิด เอาได้อยู่ เล่นแบบ
โห
<laughs>
ครับเป็นสินค้า ที่เอามาเซลล์ครับเพราะว่าสู้กับสินค้าจีนไม่ได้ ขายแพงก็ไม่ได้ครับสินค้าจีน20 บาทอย่างเงี้ย เอามาขาย29มันก็ขายไม่ได้ครับ เขาต้องมาเลยหลังขาย19 บาท20ก่อนเป็นวัดโบราณครับเนี่ย กาลเวลาครับ ไปหมด ไข่ครก บาร์บีคิวครับนี่ ไม้ละ15 บาท โอ้ปลาเผา ปลาเผา หอมหอม นี่ร้านหมูปิ้งครับ โอ้โห 4-5 เตาครับ ว้าว
เลือกได้นะคะ
ไข่ตุ๋นครับ นี่ น้ำมะพร้าวหอมหวานเจ้าเก่า แฮ่วันนี้ลูกชิ้นปิ้งครับนี่ นี่ ไส้กรอกทอดครับนี่
เอาอันนี้อีก20
หอมหอม ตอนนี้เป็นหมูกระทะย่าง ไส้ทอด หางหมูทอดครับ หมูกรอบเลย ครับผม
อืม นี่โดเดนี่น่ากิน
แล้วซื้อเป็นหางเลยครับ
จะเป็นหางไหมคะ
เป็นหางเลยเนาะว้าว
โอ้ยเราทำมันให้ได้รับไปใจยัง อ๋อเหรอ มาแถวช่วงหายแซ่บเลยนะ
อ๋อชิ้นแดงครับชิ้นแดง แคบหมู
รสช่องไหมคะ10 บาทเลยนะคะรสช่องใครไหมคะ
โอ้เห็ดทอดครับ
เจ้าให้หอมทอดเจ้า ชิมดูได้เจ้า
20 บาทเนาะ
เจ้า
เห็ดหอมทอดครับ20 บาท หุ้นหน่อไม้30ต้องห้องวันน้อยครับแม่ครับ
ไม่ไข่ต้มเจ้า
ไข่ตรงเนาะ ขอบคุณครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ไม่ได้หมู
โอ้
ตอนนี้ยังมีอยู่ ถ้าจ้าเดี๋ยวมันจะหมด
ไข่เจียว
แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวมันนะ
นิวเนยกรอบเนี่ย หอมหอม ว้าว
กล่อง25เป็นถุงถุงละ20ตอนนี้จะเป็น3ถุง50ถ้าถุงใหญ่จะเป็น50ถ้าถุงเล็กก็จะมีชาไทยชาเขียวแล้วก็นมเนยค่ะ มีสามรส เจ้าอันนี้เป็นชาไทยค่ะแล้วก็ชาเขียว
เอาไหมลูก
มาดูนี้สิ โอ้หนูจะทำหงนะ
พ่อสำหรับพี่พ่อทำเป็นไหม
พ่ออยากจับมือ
พ่อสำหรับพี่พ่อ
ตัดสินใจไม่ได้ ลองชิมเลยจะได้ไม่ต้องเดินหนี
ว้าวขอบคุณครับ นี่ครับ ขนมเนยกรอบ สับปะรดภูแลครับนี่
ถ้าแฟนอยู่ใจกันอีก
อันนี้ย่างครับ
กัญชาเจ้า
อ๋อ ถุงกี่บาทครับ
ไปเลยเดี๋ยวจะเอาใส่
ปลานี่ถุงกี่บาท
ถุง35 3ถุง100
อ๋อครับผมขอบคุณครับ เป็นใบกัญชาตากแห้งครับ ก็เอาไป ต้มเหมือนชา
หวานน้อยจ้า
ดื่ม ว้าว
ข้าวเหนียวมีค่ะ5 บาท 10 บาทค่ะ
หอมหอม
หอมชิมได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ชิมได้เลย หวานน้อย
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับนี่ แม่ค้าใจดีอีกต่างหากครับนี่ อ๋อ พกวุ้นนี่ แบกกับพื้นก็มีนะครับนี่กระเป๋า เสื้อผ้า กระเป๋ามือสองครับ
ที่100เดียวครับ
ผ้าเช็ดเท้าครับนี่55 บาท 30 20อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ครับนี่ มีจานรอง แก้ว มีเขียง มีจาน มี ถ้วย ยิ่งค่ำนักท่องเที่ยวประชาชนก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นโรงแรมครับนี่เป็นโรงแรมนะครับ เอื้องคำนี่ พูดชัดหน่อยไหมเหรอ โรงแรมนะครับเป็นโรงแรมเก่าครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวผม เดินกลับแล้วครับ ผมไลฟ์สดดีกว่า ตอนกลับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ แหนบหมู15 บาทแหนบของอ้อ20ชิ้นส้ม15 บาทครับ นี่ไข่ป่า
นี่เอา ดีเนาะ
เดี๋ยว
มาจากทาง